มาแล้วมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาจำสมุนไพรเพิ่มอีก 4 ตัวนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สมอพิเภก สมอไทย สมอเทศ มะขามป้อม เดี๋ยวเราจะจำในแบบของพิกัดนะคะ ก็จะมี 2 พิกัดนะคะ ที่ใช้ตัวยาคล้ายกันนะคะ คือสมอพิเภกกับสมอไทยเนี่ย ก็จะใช้ในตรีผลา แล้วก็ตรีสมอนะคะ แต่ในตรีผลาเราจะเป็นเภกไทยป้อม แต่ตรีสมอนะคะ เราจะเป็นเภกไทยเทศ เพราะฉะนั้นตัวยาก็จะเหมือนกันอยู่ 2 ตัวนะคะ แต่เป็นตรีผลาก็จะมีมะขามป้อมเพิ่มเข้ามา ถ้าเป็นตรีสมอก็จะมีสมอเทศเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของสมอพิเภกกันนะคะ อันนี้แมวเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็ให้ดูอีกครั้งนะคะ ตัวนี้ก็คือ ดูใกล้ๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็นกลมๆ มีจุกนะคะ ก็จะเรียกว่า สมอพิเภกมีจุกจะได้ช่วยจำได้นะ ตัวต่อมานะคะ สมอไทย สมอไทยไข่เหี่ยว นี่จ้ะ สมอไทยไข่เหี่ยว เหี่ยวจริงๆ ถ้าอยู่ในตรีผลาเราก็จะมีมะขามป้อมเพิ่มเข้ามานะคะ ลักษณะของมะขามป้อม เห็นไหมดำๆ ดำๆแล้วก็ผิวลักษณะนี้นะคะ แต่บางอันอะที่มีอยู่ในถุงมันจะมีรอยแตกด้วยนะ แล้วสมอเทศนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลมๆ แต่มีเส้นขึ้นแบบนี้เนาะ นี่คือสมอเทศ โอเค เราไปดูสรรพคุณนะคะ เริ่มที่สมอพิเภก สมอพิเภกนะคะ ก็เป็นสมอแมวจะจำลักษณะก็คือมีจุกนะคะ รสจะเปรี้ยวฝาดหวาน ผลแก่ สรรพคุณนะคะ ก็แก้โรคตา แก้เสมหะจุกคอ แก้ริดสีดวงนะคะ อยู่ในพิกัดตรีผลา ตรีสมอ จตุพราธิกะ ผลอ่อนนะคะ จะรสเปรี้ยว แก้ไข้เสมหะ อยู่ในยาอมฤควาที นี่ก็คือสรรพคุณของสมอพิเภกค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นสมอไทย สมอไทยนะคะ ก็รสฝาดติดเปรี้ยว สรรพคุณระบายอ่อนๆ คุมธาตุ พิกัดตรีผลา ตรีสมอ อยู่ในยาตรีหอม ยาธาตุบรรจบนะคะ ในส่วนของตรีผลาตัวสุดท้ายก็คือมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมก็จะรสเปรี้ยวฝาดผลแก่ แล้วก็ฝาดขมจะเป็นของผลอ่อนนะคะ สรรพคุณแก้เสมหะในผลแก่นะคะ บำรุงเนื้อหนังให้สมบูรณ์ในส่วนของผลอ่อน พิกัดก็อยู่ในพิกัดตรีผลาจตุพราธิกะ อยู่ในยาตรีหอม และมหาจักรใหญ่นะคะ จะเอาแต่เนื้อไปใช้เนาะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือสมอเทศค่ะ สมอเทศก็จะมีรสเปรี้ยวและฝาด สรรพคุณระบายอ่อนๆ รู้ถ่ายรู้ปิดนะคะ อยู่ในพิกัดตรีสมอ โอเค วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มารู้จัก ตัวยาทั้ง 4 ตัวเรียบร้อยแล้ว มาทวนกันหน่อย ถ้าเรียงกันอย่างนี้ในห้องสอบ สมอไทย สมอพิเภกมีจุกนะคะ สมอพิเภก สมอไทยไข่เหี่ยว มะขามป้อมนะคะ ลูกจะแค่นี้ ผิวเหี่ยวๆ นะ แล้วก็สมอพิเภก ลูกกลมมีกลีบแบบนี้นะคะ ลูกกลมมีกลีบแบบนี้นะ โอเค ไปแล้วค่ะ คลิปแค่นี้สั้นๆ บ๊ายบายจ้า